เนี่ยคือบ้านหลังแรกที่คอยดูแลคอยหล่อเลี้ยงเราคอยฟูมฟักเราต่อให้เราจะทำอะไรมากมายแค่ไหนก็ตามอย่าลืมว่าเรามาจากไหนและเราจะต้องกลับไปที่นั่นเมนเผาศพคือบ้านหลังสุดท้ายของเราเคยถามตัวเองไหมว่าวันแต่ละวันที่เราดิ้นรนเรากำลังดิ้นรนทำอะไรแล้ววันแต่ละวันที่เราดิ้นรนเรากำลังดิ้นรนเพื่อใครหลายๆคนจะบอกว่าก็เพื่อครอบครัวไงเพื่อความสุขของคนรอบข้างไงหรือหลายๆคนจะบอกว่าก็เพื่อตัวฉันเองเนี่ยแหละเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของฉันเวลาที่เราดิ้นรนในแต่ละวันเราเหนื่อยหรือเปล่าแล้วเราเหนื่อยเพื่ออะไรเพื่อใครในชีวิตของเราหนึ่งชีวิตนะคะมันมีบ้านเพียงแค่สามหลังเท่านั้นบ้านหลังแรกก็คือท้องของมารดาของเราไงท้องของแม่ที่เราได้มาเกิดในท้องของแม่เรามีชีวิตชีวิตแรกอยู่ในท้องของแม่ของเราอะถึงเก้าเดือนเลยนะเนี่ยคือบ้านหลังแรกที่คอยดูแลคอยหล่อเลี้ยงเราคอยฟูมฟักเราจนกระทั่งเราคลอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรงมีครบสามสิบสองหลายๆคนไม่ได้คลอดออกมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงแต่เราก็ได้แม่เนี่ยแหละที่คอยดูแลเราจนกระทั่งเราออกมาเป็นคนได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยคือบ้านหลังแรกของเราบ้านหลังที่สองก็คือโลกใบนี้ที่เราอยู่คือท้องฟ้าคือดินคือน้ำคืออากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันไงด้วยธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมและโลกใบนี้นี่แหละคือบ้านที่แท้จริงของเราเราควรจะอยู่ใกล้ธรรมชาติที่สุดเอาชีวิตของเรามาผูกพันกับธรรมชาติและเข้าใจธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธรรมชาติธรรมชาติก็จะเข้าใจเราบ้านหลังแรกหลังที่สองเป็นบ้านที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของเราและบ้านหลังที่สามนั่นก็คือปลายทางของมนุษย์ไม่มีใครหนีพ้นบ้านหลังที่สามในชีวิตของเราไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนไม่ว่าจะร่ำรวยมากมายเพียงใดก็ตามบ้านหลังที่สามที่ในที่สุดแล้วก็จะพาเราเดินจากบ้านหลังใหญ่ที่เรามีและเดินออกจากโลกใบนี้นั่นก็คือเมนเผาศพของเรานั่นแหละไม่มีใครหนีพ้นเมนเผาศพของตัวเองไปได้ต่อให้เราจะทำอะไรมากมายแค่ไหนก็ตามอย่าลืมว่าเรามาจากไหนและเราจะต้องกลับไปที่นั่นเมนเผาศพคือบ้านหลังสุดท้ายของเราไม่มีอะไรที่เราทำแล้วเราสามารถเอากลับไปได้สักอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นงานของเราเป็นสิ่งแวดล้อมครอบครัวหรือเพื่อนของเราสิ่งเดียวที่เราจะเหลือไว้ในโลกใบนี้นั่นก็คือความดีถามตัวเองสิว่าในขณะที่เราทำงานและใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันเราได้ทำความดีมากเท่าไหร่วันที่เราจากโลกนี้ไปใครต่อใครเขาพูดถึงเราดีๆไว้ยังไงบ้างสินเสมอแล้วเจอกันเอ Apailucktan